เป็นยังไงกันบ้างจ้าสำหรับชุดเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ เชื่อว่าหลายคนได้เห็นไปแล้ว แล้วก็ไปคลิกไลค์คลิก love กันเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยแซ่บฟาดตาสุดๆเลยนะคะ หลายคนก็บอกว่า แม่หนูแม่หนูมาจากไหนจ้าถึงได้เปรี้ยวเข็ดฟันขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่าภาพนี้ล่ะค่ะเป็นที่มาให้ Lisa ทำลายสถิติอีกแล้วนะคะ เป็นสถิติที่ตัวเองสร้างไว้นั่นก็คือเป็นภาพค่ะที่ ศิลปิน K-POP นะคะที่โพสต์ IG ค่ะ แล้วทะลุ 2 ล้านไลค์นะคะ ในเวลาที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ นั่นก็คือแค่ 39 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่บอกว่าทำลายสถิติตัวเองก็คือน้องเคยทำทะลุ 2 ล้านไลค์ในเวลา 42 minute นะคะ หรือว่า 42 นาทีนะคะ แต่รอบนี้แค่ 39 นาทีเท่านั้นอย่าเพิ่งนะเร็วกว่ากันเท่าไหร่เอ่ย โอ๊ยนับนานเนาะแอดถ้าจะง่วงนะคะ ก็คือเร็วกว่ากัน 3 นาทีนั่นเองนะคะ 39 นาที 2 ล้านไลค์เป็นไงจ๊ะสวยๆนะคะ ขอขอบคุณสถิติค่ะจาก Lisa Chart ด้วยนะ ใครชอบชาร์ตต่างๆ เกี่ยวกับน้องนะคะ เขาก็รวบรวมมาอย่างไวเลย ก็ไปติดตามได้ใน Twitter กับ Lisa Chart นั่นเองนะคะ ก็จะรวบรวมอะไรที่เป็นแบบความมหัศจรรย์พันลึกของน้องนะ ที่แบบเก่งจริงอะไรจริงนะคะ เร็วปุ๊ดปาดมาให้เราดูแบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีลุ้นว่าภาพนี้หรือเปล่าจะเป็นภาพที่ 10 ล้านไลค์นะ ต่อจากภาพนะบิกินี่น่ารักนะที่ยืนหันหลังโชว์แค่แผ่นหลังก็ทะลุ 10 ล้านไปเลยอย่างนั้นล่ะค่ะ ก็อาจจะเป็นภาพเซตที่ 2 ก็ได้นะกับชุดเขียวเหนี่ยวทรัพย์มันนี่ขนาดนี้นะคะ โอ้เป็นคนที่ใส่ชุดเขียวได้สวยมาก ต้องบอกว่าสีนี้นะ โดยเฉพาะไอ้เขียวมะนาวเนี่ยนะเลมอนปี๊ดเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใส่ได้นะคะ แต่ทั้งผิวพรรณหน้าตาน้องเนี่ยแหมแสบสันจริงๆนะ หลายคนบอกว่าเห็นแล้วมันจี๊ดมากแม่นะคะ ใส่อะไรหยิบอะไรมาเนี่ย ใส่ก็ดูเป็นแฟชั่นไปหมด เห็นแล้วทุกคนก็อยากใส่ตามนะคะ จนบางทีซื้อตามน้องมา เอ้ามาดูกระจกอีกที เอ้าทำไมเราไม่เหมือนงี้นะ เวลาเห็นน้องก็มโนกันไปนะคะ ก็คิดว่าเราเอวเท่านี้กันไป ก็เป็นความสุขในชีวิตเรานะคะอ่ะประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้เอามาให้ดูกันค่ะ เป็นภาพที่ทำลายสถิติความเร็วความฮอตเปี้ยงปังของตัวเองอีกแล้วนะคะ สำหรับ มีคลิปหนึ่งนะเพิ่งจะทำเนี่ยแหละล่าสุด มีคนก็ถามมาว่าแอดคือน้องเนี่ย ยอดผู้ติดตามเยอะมากเลยนะคะ แต่ทำไมยอดไลค์มันถึงแค่ประมาณแบบ 10 ล้านเท่านั้นเองทำไมมันแบบผู้ติดตาม 4-50 ล้าน 60 ล้านทำไมแบบคลิกไลค์มันไม่ 4-50 ล้านล่ะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยบางคนเขาติดตามแต่เขาไม่ได้เข้ามาเล่น IG ตลอดก็มี เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้มาคลิกไลค์นะคะ หรือบางทีเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า IG ทุกคนแจ้งเตือนพร้อมกันหรือเปล่าเวลาที่น้องโพสต์ บอกแอดหน่อยว่าคนที่กดเอาไว้เนี่ยแจ้งเลยไหมหรือบางทีแจ้งช้าหรือเปล่ามันก็อาจจะทำให้การทำลายสถิตินะคะคลิกเร็วที่สุดเยอะที่สุดเนี่ยมันอาจจะช้าลงไปก็ได้เหมือนได้ยินข่าวว่า บางคนบอกไม่แจ้งเตือนบางคนเจอแจ้งเตือนหลอกก็มีเหมือนมาเตือนแต่ไม่มีน้องโพสต์อะไรประมาณนี้นะเหมือนแอดเคยเจอในคอมเมนต์ของเพจเหมือนกันนะคะลองมาบอกกันหน่อยว่าทุกคนเด้งทันทีที่น้องโพสต์หรือเปล่านะคะ วันนี้ประมาณนี้แหละนะคะกับชุดเขียวเหนี่ยวทรัพย์น่ารักน่ารักกับการทำลายสถิติตัวเองแบบปังๆอีกแล้วจ้ะแม่